แตก อุ้ย คลิกซูมอย่างไว สุดจัด กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับไปอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผม คลิปในวันนี้เราจะมาแจกโค้ดกันนะครับ คนก็จะเป็นโค้ด sniper rifle นั่นเองนะครับ กับ Arctic.50 นะครับ ทุกคนระดับ Epic เลยนะ ก็รับไปเลย เจ็ด วันนะครับคนกับ เนี่ยเข้าไปกิจกรรมแนะนำมานะครับ คนแล้วก็แลก item code นะฮะ เห็นไหมบรรทัดแรกเลยนะ กด go เลยฮะ รอสักครู่ครับ โอเค กรุณากรอก item code ครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็ตามตามผมนะ B N G S C H Z นะครับ H Z B Z B นะครับ <laughs> แล้วก็ T N นะครับคน ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ยืนยันฮะ เรียบร้อยครับ แลกโค้ดสำเร็จแล้วนะครับ ก็กดกากบาทไป แล้วก็กดย้อนกลับนะครับ ไปดูในกล่องจดหมายกันเลยนะครับ คนก็ เมื่อของรางวัลได้มาปุ๊บ มันก็จะเข้ากล่องจดหมายเรานะครับ คนอ่า ก็จะเป็นเจ้านี่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ Arctic.50 High Voltage นะฮะ อ่านผิดขออภัยนะครับ High Voltage เจ็ด วันด้วยกันนะครับ คนก็หนึ่งอาทิตย์นะครับ คนก็ใครที่ยังไม่ได้ใช้ก็อย่าเพิ่งรับนะ ผมแนะนำนะครับ เพราะว่าถ้ารับแล้วมันจะเป็นการเริ่มเวลาเลยนะครับ คนก็ ผมก็รับรับไปเลยแล้วกันนะครับ คน ก็เป็น Arctic.50 High Voltage นะครับคนซึ่งเป็น skin ที่ rare นะครับคนและสวยมากเลยนะครับคนก็ค่อนข้างที่จะไฮเทคกันเลยนะครับคนโคตรไฮเทคบอกเลยนะครับ รู้สึกว่าถ้าใครอยากได้ถาวรเนี่ย มันจะมีกล่องกล่องหนึ่งอ้าว เวรกรรมแบตละสองเปอร์เซ็นต์ ก็ใครที่อยากได้ถาวรนะครับ มันจะมีอยู่กล่องนะครับ ก็จะเป็นกล่องลิงนะครับ คนไม่ใช่พี่ลิง เจ เจ Monkey นะครับ เป็นตัวละครลิงอ้วนนะครับ ที่เป็นลิงอวกาศอะนะ อันนั้นก็จะเป็น Arctic แบบนี้เลยนะครับ skin เดียวกันแต่ว่าถาวรนะครับ คนก็ต้องรอนะครับ รอว่ากล่องมันจะกลับมาขายกันอีกเมื่อไหร่นะครับ คนก็เราไปเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอตัวไปชาร์จแบตแป๊บนึงนะครับ คนเดี๋ยวรีบมาเล่นให้ดูเลยนะ let's go ก็ Frontline นะครับกับด่าน Crossfire นะครับคน ก็อ่ะเดี๋ยวผมรีวิวปืนก่อนเลยแล้วกันนะครับ skin มันเป็นยังไงโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้า reload ก็จะเห็นตัวปืนเต็มๆนะครับ แล้วก็การซูมของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคน การซูมก็ ค่อนข้างดูออกง่ายนะครับ คนเป้ามันก็ค่อนข้าง โอเคอยู่นะครับผม แต่ตอนนี้เรามาเล่นกันก่อนเลยดีกว่า โอ้โหติดเหล็ก โดนลาดอีก อืม เป็นไงเพื่อน ก็ sniper ก็ให้แนะนำแคมป์ดีกว่านะครับ ผมก็ไม่อยากออกอะไรมากมายนะครับ เราก็ต้องแคมป์ โอ้โหมึงจะเกียร์ โอ้มึงจะเกียร์อะไรนักหนาวะเนี่ยผมเล่นมาสิบแปด สิบแปดหกแสนรอบทุย สิบแปดล้านรอบแล้วอืมไม่จะโม้เล่นมาก็เจอแต่คนเกรียนสิบแปดล้านรอบเออกูไม่เล่นกับมึงแล้ว เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยเอาของเกรียนมาเล่น อืมไม่โดนเยี่ยมไปเลย เวลดัน โอ้เจ็บใจว่ะเมื่อกี้ เอามีดเอ้ยมันเอาไม่ใช่มีดดิมันเอาขวานไล่ฟันทุกคนเลยไงวะเนี่ย หัวอย่างเดียวหัวอย่างเดียว ผมต้องดักอ่ะ คือ ต้องดักอ่ะไม่ดัก คือไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เอา ทำไมสองนัดไม่ตายวะ หรือว่าคนละตัวก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ที่รู้มันมาตรงนี้แน่นอน ไม่ทันเฮ้ย เอาไงกันแน่ <laughs> เอาไงกันแน่บอทเพื่อนรัก โอ้โหตอนนี้เราจะแพ้แล้วนะครับคน ก็ไม่แปลกนะครับ ไม่แปลกไม่แปลก โอเค reload แป๊บ เซตนี้ผมไม่ได้บวกกระสุนเพิ่มนะครับคนหลังเข้า ไหนวะ มันอยู่ไหนอะอ๋ออยู่ข้างบน อ๋อสวยเพื่อน ชอบปล่อยให้มันเข้ากันมาได้ง่ายๆอะ ไม่เข้าใจ เอ้า อะ คืออะไรวะเนี่ยแล้วแบตก็จะหมดโอ้โห คลิปนี้แม่งทรหดจริงๆ ยู เอ วี ไปครับทุกคน ก็เป็นการรีวิวที่ค่อนข้างดีนะครับคนมันยังอยู่บนหัวผมอยู่เลย ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องคงไม่ต้องแคมป์ออกมาดีกว่ามันๆน่ะเออ ผมว่าผมต้องออกอะถ้าผมไม่ออกไปผมว่าผมไม่ได้คิวอะผมบอกเลยนะครับ หัวแตก หัวแตก แตก อุ้ย คลิกซูมอย่างไว สุดจัด รีโหลดแป๊บ โหมันเอาว่ะ โอ้มันจะเอาโอ้โห ปืนใหม่นี่ว่า ผมยังไม่ได้นะครับจับ ผมยังไม่ได้จับเลยด้วยซ้ำนะครับคนก็ยังมีเล่นกันบ้างใน วี อาร์ นะครับคนแต่ว่า เอ็ม พี ผมยังไม่ได้จับเลยนะครับ ก็ปืนโฮเกอร์นะครับผมเป็น แอล เอ็ม จี กระบอกใหม่ในเพในเกมนี้นะครับผม เหนื่อยเนาะ อุ้ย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  มันเอายังไงกันแน่เนี่ยโอ้ยเออ คือบอทมันกวนกวนส้น กวนส้นตืดอะนะครับ ต้องเข้าใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียง อันติ เฮ้ย มันยิงหน้าเด้งเลยเหรอเฮ้ยมันยิงหน้าเด้งเกิน ทุกคนครับมันยิงโคตรหน้าเด้งเลยอ่ะผมเอา Hunter Killer โดนนะปาไปครับทุกคน ตุ๋ม ไม่ตายซะด้วยไม่ตายก็ยิงใหม่ ไม่ตายก็ยิงหลังเข้าอีกแยะ มันปล่อยกันมาได้ไงเนี่ย โอ้โหเกิน ปล่อยเข้ามาได้ไงเราเพื่อนมันอยู่ด้านหลังผมเนี่ย ต้องสั่งสอนซะหน่อยแหละ ช่างมันเถอะเพื่อนเอาเลยจัดการมัน จัดการให้ได้ จัดการ ได้ปะวะไม่รู้เหมือนกันแล้วครับ ตอนนี้มั่วไปหมด มั่วไปหมดขอนิ่มๆตัวหนึ่งละกัน ตอนนี้ผมไม่ได้สนสกอร์เลยนะครับไม่ได้ดูเลยสกอร์ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ยังไม่ได้พูดถึง skill skin เลยนะครับคนก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับแต่ก็ที่รู้ก็คือแบบไม่ต้องพูดเยอะนะครับคือ skin มันเท่อยู่แล้วอะเออ เสียดายไงว่ามันเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันแบบเอาชนะแล้วเหรอ ก็ถ้ามันแบบ แบบอะไรนะถาวรนะครับอืมถ้ามันถาวรมันก็คงจะเฟี้ยวฟ้าวและดีกว่านี้นะครับคนก็ เหมือนเดิมครับใครที่อยากได้ถาวรก็ลองไป หาดูกันผมไม่รู้นะ ก็จะมีแบบ กล่องเฉพาะคุณนะที่มันเขียนกล่องเฉพาะคุณอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะจำไม่ได้ก็มันจะมี Legendary อะไรพวกนี้นะครับแต่อย่าลืมอันนี้เป็นระดับ Epic นะครับคนก็แล้วแต่ว่ามันจะออกยากหรือออก ออกง่ายนะครับคนแล้วแต่นะครับแต่สำหรับผมก็ ของฟรี <laughs> ผมก็ของฟรีก็ต้องขอบ๊ายบายกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพูดอะไรวะเนี่ยก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย skin โคตรเฟี้ยวอะครับทุกคน อย่าลืมไปใส่โค้ดกันนะครับทุกคน เจ็ดวันนะ